ญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาก็เดินทางมาที่ ตำบลบางนมโค นะซึ่งอดีตเนี่ยอาตมาเคยมาช่วยเหลือครอบครัวของคุณโยมท่านนี้ไว้ นะซึ่ง ผู้หญิงคนนี้นะท่านป่วยด้วยโรค เบาหวานขึ้นตาด้วยตอนนี้ก็ปัจจุบันก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับการรักษาอยู่ และที่สำคัญก็คือแกป่วยเป็นโรคไต นะซึ่งต้องฟอกไตสัปดาห์ละกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะตอนนี้
ตอนนี้สัปดาห์ละสองครั้งต่อสัปดาห์นะ
ค่ะ
และตอนที่มาช่วยก็คือสามีของท่านนะก็ตกงานใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ก็คือวันนี้ไป
ไปหาปลา
เอาวันวันนี้มาวันนี้ไปหาปลาคือไม่อยู่นะ
ไปหาปลาค่ะ
เราไม่นัดไว้นะซึ่ง สามีก็ตกงานก็คือทำก่อสร้าง แต่ว่าไม่มีงานมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมครับอ่าสี่เดือนที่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 ไม่มีงานเลยท่านอาตมาก็เอาสิ่งของมาช่วยเหลือใช่ไหมครับเอาเงินมาให้เอาสิ่งของมาช่วยเหลือต่างๆแล้วก็มาคิดกันว่า
ไม่มีงาน สามสี่เดือนแล้วค่ะ
ครอบครัวนี้นะซึ่ง ภรรยาก็ป่วยและสามีก็ตกงาน เราน่าจะมี อะไรที่ให้มากกว่าสิ่งของที่มาให้ นะก็เลยคิดเรื่องของอาชีพขึ้นมานะก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นต้นแบบด้วยเพราะเรายังไม่เคยทำมาก่อนเลย นะก็เลยคิดว่าเราจะทำให้เขา อยู่แบบยั่งยืนนะเพราะถ้าเกิดอาตมาเอาสิ่งของมาให้ เขาก็ใช้สิ่งของอาตมาข้าวสารอาหารแห้งเดือนสองเดือนสามเดือนก็หมด ทำยังไงมันจึงจะสามารถที่จะอยู่ได้ในระยะยาวก็คือทำยังไงจะให้มันยั่งยืนนั่นเอง ก็คือหาอาชีพให้นั้นอาตมาก็มาคุยกับทีมงานว่าเออเราจะมีอาชีพอะไรมาช่วยเหลือครอบครัวนี้ นะก็เลยตกลงกันว่า ให้เอาไก่ไก่ไข่มาเลี้ยง นะซึ่งเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วอาตมาก็ได้ซื้อไก่มาให้อ่ากันแล้วก็ให้ทุนทรัพย์ในการเลี้ยงอ่าส่วนหนึ่งนั้นปัจจุบันนี้ไก่ก็ไข่แล้ว
ค่ะไปแล้วค่ะ
อ่า อ่าไข่แล้วโยมก็เก็บ ไข่เอาไปขายได้แล้ว
ค่ะ
อ่าและ
ค่ะและ
ปัจจุบันเนี่ยไข่อ่าไก่ ไข่วันละกี่ฟองแล้วปัจจุบัน
ยี่สิบค่ะ
วันละยี่สิบฟองนะก็สิบสิบมั่งยี่สิบมั่งอะไรเงี้ยนะอ่าและปัจจุบันขายยังไงขายยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ สามวันหนูก็จะขายได้แผงหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณนี้
อ๋อคือเป็นแผงคือสามสิบฟอง
ใช่ใช่
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบว่ามามาซื้อเดี่ยวๆไหมสองสามลูกสองสามฟองมีไหม
แล้วซื้อแยกก็มีสิบใบเลยค่ะห้าสิบใบละห้าบาท
อ๋อก็มีซื้อเหมือนกันมีแบบเราขายแบบไม่เต็มเต็มแผงด้วย
ค่ะ ใช่
ขายปลีกนะ
ขายปลีกค่ะ
ขายปลีกด้วยอ๋อก็
ขายปลีก
ทำให้เรามีอาชีพถูกไหมแล้วก็จะได้เอาเงินใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ จ่ายให้นักเรียน
ถูกไหม อ่าลูกเรียนลูกมีสองคนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคนโตไปไหน
คนโตไปเฝ้าตา ตาไปไม่สบาย
อ๋อคนโตไปเฝ้าตาคุณตาไม่สบายอันนี้เป็นคนเล็ก
ค่ะ ค่ะ คนเล็กค่ะ
ก็จะได้มีเงินให้ลูกไปเรียนด้วยนะ
ค่ะไปเรียน
นั้นเดี๋ยวไปดูว่า ไก่เป็นยังไงนะแล้วว่าจะไข่ไหมอ่ะมามาเดี๋ยวมาดูนะโยมมา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ถอยหน่อยถอยหน่อย อ่าอันนี้ก็เป็นอ่า
มาลงอันนี้แล้วก็ลงเข้าไป
นะครับ อ่านี่ก็เป็นไก่นะที่เราให้เอามา เลี้ยงไว้นะอันนี้ก็เป็นไข่อ๋อนี่ไข่แล้วนะเนี่ยอันนี้อันนี้ประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ใบ นะ สี่ห้าใบแล้วนะเดี๋ยวแล้วมีอีกไหม
ก็มีค่ะ
มีอีกไหม มีอีกทางนู้นอีกใช่ไหมอ๋อตรงนู้นมีอีกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวโยมไปออกมาให้ดูหน่อยนะอ่า อ่า ก็นี่ก็เป็น อ่าผลผลิตนะจากไก่นะ
ค่ะ
วันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ออกมาก็หลายฟองอยู่นะนี่ก็เป็น ไข่ไก่นะก็สามารถ เลี้ยงเลี้ยงชีวิตเราได้
ค่ะ
เลี้ยงชีพได้นะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจที่มีอาชีพนะ
ค่ะ
ก็จะได้มีเงินใช้ทุกวันทุกวันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างน้อยก็มีเงินไปซื้อกับข้าวหรืออย่างน้อย
ค่ะ
ไข่ไก่นี่ก็กิน
กินได้ค่ะ
อ่าให้ให้ลูกกินใช่ได้ใช่ไหมอ่าลูกกินได้นะนั้นเราก็แต่ว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
เรียกว่าอะไรต้องบริหารด้วยนะ
ค่ะ
คือเงินที่ขายไข่มาได้นะส่วนหนึ่ง เราก็ต้องเก็บเอาไว้ใช่ไหมเอาเป็นค่าอาหารไก่
ค่ะ ใช่
อ่าและอีกส่วนหนึ่งก็เราก็เอาไปใช้จ่าย
ค่ะ
อ่าเราเราต้องเราต้องรู้จักเก็บด้วยเพราะถ้าเกิดเราไม่เก็บเราก็จะไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารถูกไหมล่ะอ่าเราต้องบริหารจัดการด้วยนะนั้นก็ถือว่า
ใช่ ค่ะ
โครงการ ปันน้ำใจยั่งยืนนะซึ่งมอบอาชีพให้กับผู้ยากไร้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นครั้งแรกเป็นอาชีพแรกเป็นงานแรกเป็นเคสแรกที่ทีมงานปันน้ำใจ เราได้มาลงมือทำอย่างนี้นะแล้วก็เราก็ตอนนี้ก็คือเรียกว่าสำเร็จแล้วนะเดี๋ยว ต่อไปในบ้านอื่นในเคสอื่นเราก็จะไปพิจารณาว่า เราจะมอบอาชีพอะไรให้กับผู้ยากไร้เหล่านั้นคือมันไม่ได้จำเป็นว่าทุกบ้าน จะต้องเลี้ยงไก่ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับ ผู้ยากไร้ ว่าจะมีประสิทธิภาพ ในการประกอบอาชีพอะไร ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเลี้ยงไก่อาจจะเป็น อาจจะเป็น เห็ดหรืออาจจะเป็นการเลี้ยงปลาอะไรก็ว่าไปในวันข้างหน้าดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นผลสำเร็จของทีมงานปันน้ำใจที่จะสามารถสร้างรายได้ นะทำให้ครอบครัวนี้นะซึ่ง แม่ก็ป่วยนะแม่ก็ป่วยพ่อก็ตกงานแล้วมีลูกสองคนก็จะได้มีเงินใช้ในครอบครัวมีอาชีพนะที่จะดำรงชีพอยู่ได้นะ
ค่ะ
อ่านั้นเดี๋ยวอาตมาก็ดีใจด้วย
ค่ะ
นะที่จะมีเงินนะแล้วก็คงไว้แค่นี้นะ